ขอเสียงปรบมือให้กับนักธุรกิจระดับเจ็ดอีกท่านหนึ่งด้วยนะคะ เดี๋ยวเรียนเชิญแนะนำตัวก่อนเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางวรพีทวีครนะคะ ดิฉันเป็นผู้ป่วย ซึ่งไม่ใช่นอนรอความตายนะคะ ดิฉันเป็นคนป่วย แล้วมีรายได้ระดับหลักแสนนะคะทำควบคู่ไปกับป่วย ทุกท่านเชื่อไหมคะว่า อาการป่วยของเราด้วยโรคมะเร็งปอด จะหายได้ในทันทีในยูมิโกนะคะ แล้วก่อนอื่นนะคะ ดิฉันขอโทษด้วยที่ยังไม่ได้แนะนำ upline นะคะท่านผู้หมวดภูรินทร์ศรีธรรมาค่ะ แล้วท่านชุติการเก่งเดชค่ะ ท่านชาวิทย์พันธ์สิริสกลชัยค่ะ ทั้งสามท่านดิฉันกราบขอบพระคุณค่ะ ที่ทำให้ดิฉันมีวันนี้นะคะ เชื่อไหมคะ ตั้งแต่รู้ว่าตัวเองเป็นโรคมะเร็งมา ไม่เคยมีสักวันที่จะหยุด ถ้าหยุดเราเหนื่อย ถ้าหยุดเราท้อ แต่ดิฉันออกทำทุกวัน พา downline ทำทุกวัน แล้วมีดารายได้เข้ากระเป๋าทุกวัน เพื่อสร้างอนาคตให้ลูกและครอบครัวนะคะ ดิฉันผ่อนบ้าน ผ่อนรถ ฝนตกแดดออก ดิฉันก็มีรายได้เข้ากระเป๋าทุกวัน ทุกท่านว่าดีไหมคะ แล้วจะทำร่วมกับดิฉันไหมคะ ค่ะ ดิฉันกราบขอบพระคุณท่านประธานทั้งสองท่านด้วยค่ะ ดิฉันปลื้มปิติที่เชื่อไหมคะทุกท่าน คนที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งที่พร้อมดิฉันหรือหลังดิฉัน เขาเสียชีวิตไปหมดแล้วค่ะ เพราะอะไร เพราะเขาท้อ แต่ดิฉันไม่ท้อ ดิฉันจะทำทุกวันแล้วจะทำแล้วจะสู้กับโรคมะเร็งต่อไปทุกวันค่ะ ดิฉันเชื่อมั่นว่าดิฉันหายแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้ด้วยนะคะ โอ้โห วันนี้ทุกคนนะคะได้รับพลังบวกกันไปแบบเต็มที่มากๆเลยอ่ะ นี่คือเสียงของคนป่วยที่ดูไม่เหมือนคนป่วยเลยถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นใครที่ป่วยเล็กน้อยเนี่ยอย่าใช้เป็นข้ออ้างนะคะ อาการป่วยไม่ใช่ข้ออ้างในการที่เราจะหยุดทำงาน แต่มันคือสิ่งที่จะเป็นแรงผลักดันให้เราต้องทำเพื่ออนาคตที่ดีกว่าเดิมนะคะ เอาละค่ะตอนนี้นะ